สำบายดีอยู่ดีมีแห้งก็หมอแตงบ้านราชนะครับ วันนี้นะครับ หมอแตงมายืนอยู่ที่นี่ก็เป็นป่า พื้นที่ป่าเล็กๆที่เหลือไม่เยอะแล้วนะครับเพราะว่า เขาก็ นี่แหละ ไถ แล้วก็ ถมที่ ซึ่งปกติก็จะเป็นป่าแบบนี้ ทีนี้ตอนนี้ก็เริ่ม หายไปแล้วหายหดหายไปเรื่อยๆ ป่าก็จะเริ่มสูญหายไป ถ้าเราไม่เริ่มอนุรักษ์ ถ้าเกิดสมมุติว่าอย่างนี้เราถม เราก็ปลูกสมุนไพรไว้ เผื่อได้ใช้ในงานต่อไปเราก็ทำไว้แต่วันนี้ก็ เรามาดูเราจะมาสำรวจว่ามันจะมีต้นอะไรบ้างอยู่แถวนี้ <coughs> นี่เลย มาถึงพอดี เราก็มาเจอนี่ต้น โปร่งฟ้านะ โปร่งฟ้าหรือส่องฟ้า สารเนินว่าส่องฟ้า ทำไมต้องส่องฟ้านะครับนี่ เห็นไหมเป็นรูๆ หอม ขนาดเด็ดออกมาใหม่ๆก็ยังหอมเลย ทีนี้เขาก็จะ ดูขึ้นไปบนฟ้ามันก็จะเป็นรู เห็นไหมครับลักษณะใบก็กลมกลมบ้างรีบ้างแล้วแต่ ขอบตรงนี้ก็จะเป็นฟันเลื่อย หยักบ้างเวลากินก็จะ มีรสชาติซ่าๆฉุนๆกินกับน้ำพริกนี่จะทำให้ผายลมดี เรียกได้ว่าภาษาอีสานก็คือตดดีนะครับ ทีนี้ เวลาส่วนที่เราใช้เนี่ย ถ้าเรา ก็จะมาดูลักษณะดอกดอกก็จะเป็นช่อเป็นแบบนี้ ก็จะมีเม็ดออกมานะครับเม็ดก็จะใสๆทีนี้ ส่วนที่ใช้ถ้าเราใช้แบบนี้เราก็ไปต้มได้เลย แต่ถ้าจะทำเป็นยาฝนนะครับ ทำเป็นยาฝนเราก็ ขุดเอาลองขุดดูสิ มีราก เนี่ยถ้าเราไม่มาเก็บไม่มาอะไรเขาก็ ถางทิ้งตัดทิ้งโค่นทิ้งนะครับนี่ เราไปใช้ถ้าฝนนี่ก็คือ อยู่ได้นาน อยู่ได้เป็นสิบสิบปีเลยแหละ ถ้าเก็บรักษาดีๆนะครับ เนี่ย ลงไปตาม โคนไม้เนาะ โคนไม้เถาวัลย์อะไรต่างๆพวกนี้ เป็นยาได้หมดนะครับ พืชสมุนไพรนี่ขอให้ชิมดูให้รู้รส ถ้าเรารู้รสว่า รสฝาดนี่จะชอบในเรื่องของการสมานทั้งภายในและภายนอก อย่างนี้คือรากอะไร รากเป้านี่ หอมฉุน ครับอย่างนี้แหละต้มกินนี่ ผายลมดีนักแลนี่ เห็นแค่รากก็รู้เพราะว่ากลิ่นมันเหมือนกันกับพวกนี้ สมุนไพรนะครับ ดูสิ รากจะใหญ่หรือเปล่า เพราะปกติก็จะมีรากแค่รากเล็กๆ อันนี้ลึกนะครับ เกิดนานแล้ว แสงไม่พอ แสงไม่พอรากก็จะเล็ก แต่ได้หลายราก แค่นี้ก็ฝนไปเถอะ ใช้ได้นาน ท้องอืดท้องเฟ้อเป็นฝีฝีในท้องฝีในตับ ฝีในปอดฝีในกระเพาะต้มกินเพื่อระบายลมขับลมทิ้ง ทำให้ถ่ายดี แต่ว่าโดยสรรพคุณไม่ถ่ายนะไม่ใช่ยาถ่าย แต่พอกินเข้าไปแล้วร่างกายเราสามารถ ฟื้นฟูตัวเอง มันก็จะถ่ายพิษออกมา เราก็จะสบายท้องเบาตัว นี่ วันนี้หมอแตงก็จะเอาไปทั้งสองรากนี่แหละ เอาไปฝนใส่กัน ทีนี้ถ้า ท้องอืดท้องเฟ้อก็ฝนใส่รากพังคีเกียรติพังคีนะครับ มันก็จะทั้งผายลม ถ้าพวกเป็นโรคกระเพาะนี่ก็จะทั้งผายลมทั้งถ่ายออก กรดอะไรต่างๆที่อยู่ในท้องมันก็จะค่อยๆออกไป เราก็จะสบายตัวขึ้นสบายท้องขึ้น ท้องอืดท้องเฟ้อ เลอเปรี้ยวอะไรพวกนี้นะครับใช้ได้เลย นะครับรู้จัก สรรพคุณรู้จัก ดูรากดูอะไรแล้วก็ ส่วนนี้เราตัดนะครับ เอาไปชำไว้มันก็เกิดขึ้นใหม่ไม่ตาย นี่เลยหมอแตงก็จะส่วนนี้ไปชำไว้ เราก็เป็นการอนุรักษ์เดี๋ยวเขาจะถมที่มา ตายหมดก่อน ส่วนหลุมเราก็กลบไว้ ไม่ให้ใครมาเดินตกเดี๋ยวขาหักไปอีก ครับ เอาล่ะถ้าเรารู้แล้ว รู้ชื่อรู้สรรพคุณแล้วเราก็บอกต่อๆกันไป ถ้าไปกินเอาไปใช้แล้วใช้งานได้กินดีกินถูก กินแล้วไก่ช่วงไก่เศร้าให้ถือหวานถือยาได้พี่น้อง